เพื่อนๆเข้าสู่เกม Ark Survival Pokemon ใน part ที่สี่นะครับ part นี้ผมก็จะมาเรียก Lunala ก็มาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลง เราไปเรียน Achievement เลยครับ Lunala ครับผม นั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวจะมาลองตัวอื่นๆด้วยนะครับ ใน part ต่อๆไป ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอเค ไหนว่า Lunala นี่นะฮะ Lunala นั่นเอง จัดครับ <laughs> อย่างนี้ต้องจัด ลองไป craft มาก่อนเลยฮะ ปึ๊บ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 อันนี้ล่ะ บ้านที่สร้างไปได้หน่อยนึงนะฮะ โอเค นี่ครับ Lunala กด craft มาเลย มีเครดิตอยู่หน่อยฮะ เสกมาแล้ว ว่าไปนั่น ปึ๊บ รอโหลดสักครู่ครับ ยังไง ยังไง ใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะฮะ ตอนนี้นะครับ มีชุดใส่แล้ว แล้วก็มีอาวุธปืนด้วย เดี๋ยวลองไปยิงโปเกมอนกันนะ <laughs> ไปยิงเลยนะ ไปยิงให้หัวทิ่ม แล้วก็ อาร์ พี จี ล็อกเก็ตด้วยนะฮะ สร้างมาแล้วนะครับ ต้องจัด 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 อืม เดี๋ยวมันจะเข้าเลยใช่ไหม ไม่ได้ craft ด้วยนะ <laughs> ไม่ได้ลอง craft ก่อนด้วยนะ มาถึงก็จัด Lunala เลยนะครับ อ๋อ อยู่นี่นั่นเอง Let's go เดี๋ยวลองกดเรียกเลยแล้วกันนะครับ ปึ๊บ โอ้ ติดเลย เลเวลสิบสาม อ๋อ เลเวลสาม โอเค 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 บินฮะ นี่มันกระสือชัดๆ ตอนนี้เลเวลสามนะครับ ก็ไม่สามารถอัพ speed ได้นะ แต่อัพ damage ได้ งั้นเดี๋ยวลง damage ไปก่อนละกัน โอเค ตอนนี้อยู่ที่เก้าร้อย <laughs> มันบินช้าจังอ่ะ อืม กดคลิกขวาได้ไหม กดคลิกขวาไม่ได้นะครับ กด C ล่ะ V Q O E หลุดเลย เอาใหม่ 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 อ่า ไป จัดฮะ เดี๋ยวไปเลย เดี๋ยวเราไปเก็บเวลกันสักหน่อยนึง นะฮะ น่าจะได้เรื่อง แต่ตีธรรมดาเนี่ยแหละ ปึ๊บ ปึ๊บ อือหือ ไม่โดนเลยเรื่อยเนี่ย โอ้ย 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 อืม ปึ๊บ โอเค ฆ่าได้แล้วฮะ เดี๋ยวลง damage ยาวๆเลย อ่า เกือบหมื่นแล้วนะฮะ ตอนนี้ เหมือนหิว ไม่เป็นไรฮะ ปล่อยไปก่อน ไม่เป็นไร ปล่อยไปก่อน ฟึบ ฟึบ <laughs> เหมือนตั้งค่าความหิวผิดนะฮะ โอเค ไม่เป็นไรฮะ ฟึบ โอ้โห ตียาก ผมว่าตียาก เปลี่ยนดีไหมเนี่ย เปลี่ยนแผนเป็นเล่นตัวอื่นดีไหมเนี่ย เออ โฉบยากจริงๆ โอเค ลง damage อีกแล้วกันนะครับ แล้วก็ลงเลือดอีกหน่อยนึง โอเค เลือดเหลือปิ่มนึง สุดยอด ปึ๊บ โอเค ทีเดียวตายแล้ว ตอนนี้ทีเดียวตายแล้วนะ บินต่อไป โอ้ มันช้าจริงๆ ไม่สามารถอัพความไวเพิ่มขึ้นได้นะฮะ ก็ตามนั้นเลย แต่ตัวละตัวละครสวยอยู่นะ อืม สวยอยู่นะ ผมว่าสวยเลยแหละ สีดำด้วยนะครับ โอเค โอเค กลับก่อน เดี๋ยวกลับบ้าน เดี๋ยวลองไปเข้าตัวอื่นดีกว่านะครับ รู้สึกจะไม่ work ลูนาร่า <laughs> มันคลิกขวาไม่ได้ฮะ โอเค กลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อน นี่ลิซาดอนฮะ ยืนอยู่ ปั๊บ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 บินก่อน เดี๋ยวจอดไว้หน้าบ้านแล้วกันนะครับ ปึ๊บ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  นี่ไม่ติดบั๊ก อยู่ตรงนั้นไปก่อน โอเค เดี๋ยวเราไปครับตัวอื่นบ้างครับ เอาตัวอะไรดี อ่า ปึ๊บปึ๊บ ขอดู achievement ก่อนนะฮะ ว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ ตัวไหนนะครับ ตัวไหนนะครับ มี Sun แล้วก็ต้องมี Moon โอเค เดี๋ยวลอง Moon เลยฮะ ปึ๊บปึ๊บ ไหนว่า นี่ฮะ Moon โอเค อ่า เรียกเลย จังหวะนี้ โซกาเลโอโอ้โห ใช้สองหมื่นห้า ไม่พอฮะ ไม่พอ <laughs> โอเค เดี๋ยวเอาไว้ part หน้าแล้วกันนะครับ มันใช้เยอะเกินไปนะฮะ เอาตัวอื่นก่อน เอางั้นเอาตัวอื่น เอาตัวอะไรดี เอามาขี่ได้หน่อย เดี๋ยวคุซ่าใช้ห้าพัน ตัวนี้ใช้สองร้อย อืม เอาไลโคดีกว่าฮะ สี่พันเอง ตอนนี้เราจะมาเล่นสัตว์เทพกันบ้างนะครับ กดสร้างเลยนะฮะ ปึ๊บ เดี๋ยวรอสร้างสักแป๊บหนึ่งแล้วก็มาดูตัวอื่นด้วย ว่าจะใช้ตัวไหนดีนะครับ จังหวะนี้ ไหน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  มีตัวตัวไหนน่าสนใจบ้าง ไอ้พวกนี้ผมไม่รู้นะว่ามันหายังไงนะครับ มันใช้แต้มอะไรนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อ่า ไหนว่า ลิซาดอน เกโคงะ นินจาเต่า ลูคาริโอ อันนี้คิว เอ้ยไม่ใช่ คิวคอน นะครับ พาเกีย อ่า แซปด็อกเราทำมาแล้วนะฮะ เราไปจับมาแล้วนะครับ แล้วกาเบียส อืม เลกูซ่าเรายังไม่ได้เรียกนะฮะ แล้วก็โทเกปปี้ด้วยนะครับ เฮ้ย อันนี้ตัวไม่เคยเห็นนะฮะ เดี๋ยวต้องเรียกตัวพลังจิตกับดาร์กไลท์ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นการที่ดี <laughs> เพื่อเป็นการดี โอเค ตัวนี้ใช้พันสองนะ อืม อันนี้พันสาม เลจิ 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 เลกุซ่า มีอยู่สองร่างนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวลองดูเลกุซ่าร่างนี้ โอ้โห แต่ใช้สองหมื่น ของไม่พอนะ ของไม่พอ นี่ปิกาจูเหรอ <laughs> โอเค ไว้ก่อนแล้วกัน มา ตัวที่เรา craft น่าจะได้แล้วนะครับ ไลโคนั่นเอง ลองไป test เลยฮะ ไลโค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ตอนนี้เลเวลสามฮะ เลเวลสามขี่ไม่ได้ อือหือ แต่ up speed ได้อยู่นะ โอเค ขี่ไม่ได้นะครับ สำหรับไลโค ก็ตามนั้นฮะ ไหนขอยิงหน่อย เอายิงไม่โดนด้วย แน่นอนจริงๆ เราไป test ปิกาจูแล้วกัน <laughs> เออ ตอนนี้เลเวลเท่าไหร่แล้ว เลเวลสิบสี่นะครับ เดี๋ยว up speed ขึ้นแล้วกัน สำหรับปิกาจูนะ แล้วก็เพิ่ม damage ด้วย เอาสักห้าร้อยแล้วกัน ไป อือโคตรไว โคตรไว ลุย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  ขอหา monster ตีก่อนแล้วกันนะฮะ <laughs> ปิกาจู ทางหน้าจอ ทางหน้าจอ สายฟ้าทางหน้าจอ ไป เอาปิกาจูไปลุยเนี่ยนะฮะ จังหวะนี้ รู้สึกว่าตัวอื่นๆจะอัพไวไม่ได้นะฮะ แล้วก็เครดิตไม่พอด้วยนะครับ นี่ปิกาจูสร้างมาจาก น่าจะใช้เครดิตเหมือนกันนะฮะ แต่ใช้แค่สามร้อยนะครับ ปึ๊บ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 อ่า monster ไม่มีเลยนะฮะ แถวนี้น่าจะโดนเก็บกวาดไปหมดแล้วนะครับ ไป ไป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 ปิกาจูสุดโหด ไหนวะ ต้องเข้าไปในกลางป่าใช่ป่ะ อ่า เจอโปเกมอนหนึ่งตัวช็อต <laughs> ได้ห้าเครดิตนะฮะ โอเค ฟาร์มกันยาวๆไป นะครับ จังหวะนี้ let's go let's go เลาะป่าไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมว่าผมต้องเพิ่มความไวอีกสักนิดนึงนะครับ ห้าร้อยรู้สึกยังช้าไป <laughs> เหมือนคนคนวิ่งอ่ะ อ่า ไป let's go อ้าว โดดตรงนี้ไม่ได้ด้วย งานเข้านะฮะ งานเข้า เลาะเลย เลาะ นั่นไง อ่า monster monster ลงน้ำได้ไหมเนี่ย ลงน้ำได้ไหมเนี่ย โอ้ลงได้อยู่นะฮะ แต่ช้าอยู่ ช็อตเข้าไป อ่าตัวไหนตายบ้างแล้วเนี่ย โอ้ยฟาร์มเนื้อได้ด้วยนะ ฟาร์มเนื้อได้ด้วย อ่า มีปลาปิรันย่าไม่ใช่ปลาทูน่า จัดไป <laughs> ช็อตตัวจอ จูจู นี่หางฟาด หางฟาด เอาเรื่อง โอเค ตอนนี้เลเวลสามสิบสี่นะฮะ ก็ อัพ damage ไปอีกหน่อยแล้วกัน โอ้ย ออกซิเจน ออกซิเจน ออกซิเจนเราหมด ลืมดู เกือบตาย ช็อตไปก่อน หัวที่หัวตามไป หัวที่หัวตามไป โอเค ช็อตไปอีก ช็อตไปอีก นี่ปิกาจูสุดโหด <laughs> ผมว่ามันช้า โอเค กลับบ้านก่อนแล้วกันนะฮะ จังหวะนี้ ช้าไป ช้าไป เดี๋ยวไปหาตัวที่บินได้นะฮะ เดี๋ยวลองไปดูลิซาดอนดีกว่านะฮะ ลิซาดอนเอ็ก นะครับ หรือเปล่า หรือตัวอื่นดี กลับทางเดิมฮะ <laughs> ทางเข้าตรงนี้ มันก็ ไม่ค่อยไวอะ ผมว่ามันไม่ไวอะ อัพไปห้าร้อยมันยังไม่ไวเลย โอ้โห ตอนนี้ตัวละครเราหิวนะ แต่ปล่อยไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวว่ากัน อีกทีหนึ่ง let's go ปิกาจู ช็อต ช็อต <laughs> อืม อย่าได้หือกับปิกาจูนะฮะ ออกซิเจนเราน้อยด้วย เดี๋ยวต้องทำให้มันเยอะกว่านี้นะฮะ นี่ช็อตทีหน้าไหม้ตายไปหมด แล้วพวกเราโดนจะตายไหมเนี่ย <laughs> โอเค ช็อตเข้าไป อือ รังแกไดโนเสาร์เหรอ เดี้ยงไปสามตัว <laughs> ดูเต้น ดูเต้น เออ <laughs> ชักกระตุก <laughs> เอาเรื่อง เอาเรื่อง <laughs> โดนช็อตแล้วสั่นเลย ไม่ไหว ไม่ไหว กลับบ้านดีกว่านะฮะ โอเค กระโดดมา ได้เรื่องอยู่ ได้เรื่องอยู่ นะครับ อ่า อ้าว ติดบั๊กแล้ว โอเค จี จี <laughs> ติดบั๊ก อืม แล้วจะเอาออกไงวะเนี่ย แบบหนึ่งนะฮะ โอเค งานเข้าแล้วไง <laughs> งานเข้าแล้วไง โอเค part นี้ก็สั้นๆนะ เดี๋ยวมา part เต็มๆ ในรอบหน้าแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวหาวิธีแก้ bug ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า see you again นะครับ